คือเดอะสตอว่าของแท้แน่นอนคือเดอะสตอ ครับพี่น้องครับกลับเข้ามาสู่รายการเดอะสตอร์คอเพลงในเบรกที่สามนะครับกับวันแห่งกฎหมายชาวบ้านโดยทนายชาวใต้กับทนายยงยุทธบุญทองแก้วกันต่อนะครับเบรกที่แล้วผมได้ทิ้งท้ายเอาไว้เรื่องของคดีเกี่ยวกับเรื่องของการยึดทรัพย์และยึดสิทธิ์ยึดพิษตัวนะครับมาสู่กระบวนการไต่สวนในศาลนะครับทีนี้มาให้ทนายยงยุทธนะครับได้ นำเล่าเรื่องต่อเนื่องกันไปว่ากระบวนการต่อไปที่ทำมันพลือนะครับเข้าสู่กระบวนการไต่สวนของศาล
ครับ
ครับ
คือตอนนี้ต่างสำนักงานบังคับคดี
ครับ
สำนักงานบังคับคดีจังหวัดกระบี่
ครับ
โดยท่านผู้อำนวยการ
ครับ
โชติพงศ์พงปักไพบูลย์
ครับ
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการ
ครับ
และน้องนิติกรวิทยาศักดิ์
ครับ
กลุ่มไฟดันนะครับได้ดำเนินการยื่นคำร้องต่อศาลขอให้ศาลเพิกถอนการขายทอดตลาด นะครับถึงก็ สักประมาณสองสามเดือนศาลคงนัดพอหลังจากนั้นศาลคงจะนัดไต่สวนนัดไต่สวนจำเลยนัดไต่สวนบุคคลภายนอกนัดไต่สวนผู้ถือทรัพย์ พอหลังจากนั้นตาศาล ได้ไต่สวนแล้วมีความเห็นว่า ผู้ถือทรัพย์คือโจทก์นำยึดทรัพย์ ผิดแปลงผิดคน แทนที่ไปยึดทรัพย์ของจำเลย กลับไปยึดทรัพย์ของบุคคลภายนอกซึ่งไม่เกี่ยวข้องในคดีนี้
ครับมีชื่อนามสกุลเหมือนกัน
มีชื่อนามสกุลชื่อนามชื่อเดียวกันนามสกุลเดียวกัน แต่ว่าบัตรประชาชนหมายเลขบัตรประชาชนสิบตั้งลัก
มันไปชัดตรงที่หมายเลขบัตรประชาชน
ตรงไปชัดกับหมายเลขบัตรประชาชน
ครับ
เพราะเรายึดว่าตอนจำเลยไปกู้ไปซื้อรถนี่ยืนทะเบียนบ้าน
ครับ
เลขสิบสามลักอีกเลขหนึ่งแต่พอนำยึดพอโจทย์นำยึดยึดทรัพย์บังคับคดี
ครับ
กลับไปยึดทรัพย์ของคนที่ไม่มีหมายเลขบัตรประชาชนหมายเลขไอดี
ครับ
อีกหมายเลขหนึ่งอันนี้พิสูจน์ชัดเจน
ครับ
ปัญหากระท่านก็ต้องเปิดถอนการกายถอตลาดและก็โอน ที่ดินแปลงนั้นกลับสู้ให้บุคคลภายนอก
ครับ
ถึงไม่รู้เหลืองไม่รู้อีดี
ครับครับ
เต็ม จำเลยในคดีนี้
ครับ
นะครับหลังจากที่ไม่ต้องเสียตังค์แล้วโดนฟ้องร้องแล้วแล้วก็พ้นไปสักระยะหนึ่งแล้วไม่พ้นก็บังคับยึดทรัพย์สำนักงานบังคับคดีนำทรัพย์ไปขายต่อตลาด
ครับ
มาจำระหนี้มีเงินเหลือ
ครับ
มีเงินเหลือโดยหลักเกณฑ์สำนักงานบังคับคดีก็เอาเฉพาะส่วนนี้ของตน ส่วนนี้ตีเหลือก็ต้องคืนนะจำเลย
ครับ
จำเลยคนคนนี้ ก็ได้มารับเงินส่วน ตรงนี้ด้วยลาว
คือ
แต่ไม่ต้องจ่ายเงินแต่รับเงินลาว
ได้ได้รับเงินลาว
ได้เงินลาวนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วถึง เคยเป็นคนทำให้ เหตุการณ์มันปั่นป่วนครั้งนี้ขึ้นมาต้นเหตุมาจากไฟแนนซ์
อ่าแต่จริงแล้วนับเป็นความผิดพลาดเป็นความผิดพลาดของโจทก์
ของโจทก์
ที่ทำการสืบทรัพย์
โจทก์คือไฟแนนซ์
โจทก์ไฟแนนซ์นะครับโจทก์ไฟโจทก์ก็คือไฟแนนซ์คนที่ฟ้องร้องนะครับ
ครับผม
ฟ้องร้องโต้ตัวแหละฟ้องร้องโทษจำเลยโทษแต่ตอนบังคับคดีต้องยึดทรัพย์มันไปอย่างดับผิดคน ไปยึดทรัพย์ของแปลงของถึงเป็นแปลงของบุคคลภายนอก
ครับ
ทรัพย์สินของบุคคลภายนอก
ครับครับ
ถึงไม่รู้เรื่องนี้โดยนี้
ครับผมพี่น้องครับ
นะครับกระบวนการตรงนี้
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นตรงเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้ครับพี่น้องที่ตบไม่แน่นะครับอยู่ๆอาจจะมีเรื่องเข้ามาห้าโดยไม่รู้ตัวเพราะว่าคนชื่อเหมือนกันนามสกุลเหมือนกันกับเราเราไม่รู้นะบางทีก็ไปทำไรมานะครับแต่อยู่ๆเรื่องมาห้านี่ถ้าว่ามีในกรณีแบบนี้นะครับให้ยึดเอาเลขบัตรประชาชนเป็นหลัก
ครับ ครับ
นะครับ
ครับมันมัน
ให้ให้เช็คที่เลขบัตรประชาชนเป็นหลัก
พิสูจน์กันได้ครับพิสูจน์กันได้ครับ
พิสูจน์ได้พิสูจน์ได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือเป็นเรื่องแค่แค่ตัวที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าว่าถ้าว่าไม่ได้ไม่
ครับ ไม่
เจ้าของถีที่ทุกยึดทรัพย์โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ย
ครับ
ไม่โวยวายหรือไม่มาปรึกษาคนผู้รู้จริงๆเนี่ยมันสูญเสียไปเปล่า
ครับ ครับที่ดินโอนไปของคนที่มาแล้ว
ๆครับ
ครับเมื่อบางคนบางทีเป็นหนี้แบงไม่ว่าจะเป็นแบงอะไรต่างๆแต่
ครับครับ
บางทีตัวเองไม่จะได้กู้นี่
ครับ
ก็เดินกู้
ครับ
แต่เวลาเกิดการฟ้องร้อง
ครับ
กู้อะไรก็ไม่พ้นเอามาฟ้องเรา
อ่า ครับ
ใช่ไหมเจอเจอเมื่อนนามสกุลเมื่อน
ครับ ครับ
หน้าเตะของเรานะ
ครับ
เหมือนเรารู้ว่าเราไม่ได้การไม่ได้การทำความผิด
ครับ
เราอย่าเพิกเฉย
ครับ
เราอย่านิ่งเฉยเพราะการนิ่งเฉยนี่เขาคนอื่นไม่รู้เรื่อง
อ่า ใช่ใช่
เราต้องแก้ก็กล่าวว่า
ครับครับ
ต้องต้องต้องชี้แจงให้คนอื่นรู้อ่า
ต้องปรึกษาต้องปรึกษา
ครับ
ผู้รู้ทางกฎหมายหรือนั่นคือทนาย
ครับ
นะครับถ้าว่าไม่มีทนายก็ให้โทรมาทนายยงยุทธได้เลย
ครับ <laughs> ตัวอาผมอาทิตย์กับตัวอาหนาล่วงราชกิงทองครับ
อะไรครับพี่น้องครับนั่นเรื่องของที่เป็นแต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่ยังไม่สิ้นสุดเดียวเรื่องนี้ศาลตัดสินสิ้นสุดแล้วน่าจะเรียนเชิญ
ครับ ครับ
ผู้เสียหายมานั่งเล่นกันในรายการด้วย
ครับ จะเรียนเชิญบุคคลภายนอก
นะครับ ครับ
เรียนเชิญผู้อำนวยการสำนัก อ่านบังคับคดีจังหวัดกระบี่
ครับครับ
ท่านโชติพงศ์วงศ์ภักดิ์ไพบูลย์นะครับ
ครับครับ
แล้วก็น้องนิติกรอีกคนหนึ่งน้องวิรชัด
ครับครับ
คุมไปรัน
ครับ
จึงเป็นเจ้าของจำนวน
ครับ
นะครับมาพูดคุยกันในรายการ
ครับครับ
เพื่อจะได้เป็นประโยชน์เป็นอุทาหรณ์
ครับ
ให้แก่ประชาชนคนทั่วไปได้รับรู้รับทราบนะครับ
ครับ ครับผมครับผมพี่น้องครับและนี่คือเดอะสตอร์คอเพลงกับกฎหมายชาวชาวบ้านโดยทนายชาวใต้นะครับในห่วงเวลาที่ยังมีอยู่นะครับผมจะนำเข้าอีกสักหนึ่งเรื่องนั่นคือเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ช้าง
ครับ
เรื่องงาช้างเพราะว่าตอนนี้มี
ครับ
ก็เรียกมีมีกฎหมายไหมใช่ไหม
กับมี
ก็เกี่ยวกับเรื่องพระราชบัญญัติเกี่ยวกับช้าง
กับ
ครับ
พรบกับ
พรบ
พระราชบัญญัติงาช้างพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อ๋อ ล่าสุดเลยนะครับ
ล่าสุดมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ยี่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ผ่านมานะครับไปตรงนี้
ครับครับผมครับผม กับกฎหมายไม่เกี่ยวกับเรื่องพระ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 ราชบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องงาช้างปันพื้นมั้งครับ
เรื่องงาช้างกับ คือกฎหมายก็ครอบคลุมว่า เคยที่มีผลิตภัณฑ์ ที่ที่ มีงาช้างในครอบครอง
ครับจะจะดัดแปลงเป็นอะไรกันเลยแต่
อ่ะยกยกตัวอย่างมาเนี่ย ดับเป็นแต่อาอาจจะเป็นกำไลหรือว่าอาจจะเป็น
เป็นเว้นเป็น
หัวเว้น
ครับ
เป็นนายจางหรือว่าเป็นหัวเว้นหรือว่าเป็น สร้อยคอ
ครับครับครับ
นะครับ ครอบครอง
รู้ทางถึงว่างาช้างทางทางคู
ครับ
ก็แล้วแต่
คือคือกฎหมายระบุว่าเคยได้มีผลิตภัณฑ์ที่ผลิต
มาจากงาช้าง
มาจากงาช้างนะครับเป็นเครื่องประดับก็ดี
ครับ
เป็นแว่นก็ดี
ครับ
เป็นวัวแว่นหรือว่าเป็นสร้อยคอเป็นกำไลอะไรก็ดี
ครับครับ
มีอยู่ก่อนวันที่ยี่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
ให้ไปแจ้งให้ไปแจ้งการครอบครอง
ครับแจ้งที่ไหน
แจ้งกันตาในกันตาในกรุงเทพก็แจ้งที่นู่นเลยแจ้งที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า และพันธุ์พืชถ้าในกรุงเทพมหานคร
อ๋อครับ ครับครับ ครับ
ก็อยู่ที่นู่นอยู่ที่อาคารอนุรักษ์กรมป่าไม้นะครับ
ครับครับ ครับ
อ่าอยู่อยู่แถวแถวตะดนพหลโยธิน
อ๋อแถวเกษตร
อ่าแฝงลาดยาวเขตจตุจักร
อ่า ครับครับ
อันนั้นเฉพาะในกรุงเทพมหานครแต่ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็มีพื้นที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์
ครับครับ ต่างจังหวัด อ๋อครับ
เขตที่หนึ่งถึงหก
ครับ
แล้วแต่ว่าเราอยู่จังหวัดไหนก็ไปจังหวัดนั้น
ครับ ครับครับ
เหมือนผมเนี่ยอยู่จังหวัดกระบี่
ครับ
การด้านจังหวัดกระบี่ก็ต้องไปแจ้งการปกครองที่จังหวัด นครศรีธรรมราช
โอ้
นะครับกระบี่ อ่ากระบี่พังงา เนี่ย
ต้องไปแจ้งก่อน
ไปแจ้งไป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 แจ้งก่อนแต่ถ้าอยู่สุราษฎร์อยู่สุราษฎร์ระนอง
ครับครับ อืม
สุราษฎร์ระนองชุมพรเนี่ย
ครับแจ้งกันในสุราษฎร์
แจ้งสุราษฎร์
อ๋อ
แจ้งสุราษฎร์
ครับครับครับ
การแบบแบ่งเป็นเขตเป็นเขต
ครับครับหน่วย
ขึ้นกันทึก
หน่วยงานไหนในต่างจังหวัด
กับหน่วยงานสำนักงานบริก็ก็ก็เรียกว่าสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์เขตที่หนึ่ง
อืมครับ
ถึงหก
ครับครับ
ของสุราษฎร์นี่เขตที่สี่
ครับ
ของนครเขตที่ห้านะครับเป็นเขต
อ๋อครับเพราะฉะนั้นใครที่ครอบครอง
กับ
ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากทำมาจากงาช้าง
สิ่งผลิตงาช้างนะครับ ก่อน
อ่าก่อนวันที่ยี่สิบสอง
มกราคมสองพันห้าร้อย
ห้าสิบแปด
นะครับ
อ่ากับให้ไปแจ้งครอบครอง
ไปแจ้งการครอบครอง ภายในวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายน
นะครับ อ๋อมีเวลา
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เวลาไม่กี่วันเลยเนี่ย
ที่จะถึงนะครับกับ
ครับผม ครับเพราะฉะนั้น
กันกันถ้าไม่แจ้งภายในกำหนดนี้
ครับ
มีโทษครับ
ครับถ้าว่าครอบครองไว้ก่อนนะนี่แต่ว่าไม่ได้ไปแจ้ง
กับ ภายในยี่สิบเอ็ดเมษายน
ไปเย็บไปในเย็บเป็นเมษา
สองห้าแปด
ครับถ้าว่าเขารู้ว่ามีเนี่ย
กับ
ก็ต้องต้องมีความผิดเลย
มีความผิดมีความผิด
ไม่มีข้อยกเว้น
ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
คือ
อีบอกก่อนนี้ผมเทรนเป็นสิบปีแล้วก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ไม่ได้
นี่เนี่ยเป็นเป็นกำไรเนี่ยเป็นเป็นเป็นกำไรแค่นี้ก็ต้องแจ้งใช่ไหม
อ่านี่อาอาจจะเป็น ต้องแจ้งกับอันนี้ต้องแจ้ง
อ๋อ
เป็นเป็นแว่นนี่ก็ต้องแจ้ง
ครับ
ไอ้นี่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าหน้าจางไอ้นี่
อ่า
หน้าจางก็ต้องแจ้ง
ครับ
นะครับต้องแจ้ง
ครับ
มันมีข้อยกเว้นแก่ที่ไม่ต้องแจ้ง
ครับ
ครับ คือกันถ้ามีผลิตภัณฑ์หน้าช้าง
ครับ
ที่เป็นเครื่องประดับ
ครับ
ไม่เกิน มีได้คนละไม่เกินสี่ชิ้น
ครับครับ
และไม่เกิน น้ำหนักไม่เกินครึ่งกิโล
ครับครับ
ก็ไม่ต้องแจ้ง
อ๋อ
ครับคือกันถ้าเกินครึ่งกิโลนี้ต้องต้องไปแจ้ง
ครับครับ
คนหนึ่งมีได้ไม่เกินสี่ชิ้น
ครับ
พูดถึงเครื่องประดับที่เป็นอาจารย์
ครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นแว่น ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอไม่ว่าจะเป็นกำไล
แต่ ไม่เกินที่ชิ้นไม่ต้องแจ้ง
อ่าไม่เกินสี่ชิ้นและนักไม่เกิน ครึ่งกิโล
ครึ่งครึ่งกิโล
อ่า
อ๋อ
นักไม่เกินครึ่งกิโลนี่คือไม่ต้องแจ้ง
ครับ
นะครับคือไม่ต้องแจ้งแต่ถ้าเกิน
ครับ ครับ
ครึ่งกิโลนี่ต้องแจ้ง
ถ้าว่าไม่เกินครึ่งโลแต่มากกว่าสี่ชิ้นนะ
มากกว่าสี่ชิ้น ก็ไม่ต้องแจ้ง
อ๋อ
ก็ไม่ต้องแจ้งคือก็
ก็ไม่รวมแล้วไม่เกินครึ่งกิโล
อ่ารวมถ้ารวมแล้วไม่เกินครึ่งกิโลครับคือไม่ต้องแจ้ง
อ๋อ
นะครับ
ครับผม
ครับ
ครับ เอาเลยครับพี่น้องครับพักเบรกไปชมบทเพลงจากลูกหลานชาวใต้กันสักแป๊บหนึ่งเดียวมาพูดถึงเรื่องของ โทษบทลงโทษ ว่าถ้าไม่ไปแจ้งมีบทลงโทษนักสักแค่ไหนนะครับพี่น้องครับเบรกหน้าเป็นเบรกสุดท้ายนะครับบทเพลงที่จะให้พี่น้องได้พบกัน ในเบรกนี้ก็คือบทเพลง ไม่ใช่แค่เงาจากศิลปินเววูบและต่อด้วยนำคางเทียมพ้นครับผมเรียนเชิญครับ
ว่าความหลายปี แต่โดนคดีขาดรักทั้งที่หัวใจเอ่ยปากว่าอยากมีคนดูแล ใครเคียงความหวัง ก็ครั้งที่จีบน้องแม่ ผลลัพธ์ใจกลับได้แผล ต้องแพ้คดีหาคู่ เช้าสารเย็นสารดักด่านซ้ำซากจำเจ จมอยู่กับความว้าเหว ลอยในทะเล อดสู ใครถามหาแควนตอบแกนแกนข้างข้างคูคู บอกเขาว่ายังไม่รู้เนื้อคู่อยู่ไหนกันแน่ คดีหนักหนาเจ็บมายังช่วยเขาได้ แต่คดีหัวใจ เกือบถึงเส้นชัยยังแพ้ เลยมีแค่ความเหงา เป็นเงาคอยอยู่แค่แค่ โจทย์มันยากแท้แค่ต่างไม่ได้สักที ว่าความหลายปี คดีเล็กใหญ่ไม่กลัวแต่กลับต้องมาปวดหัวขาดคนสนใจใยดี ขาดทางหลักฐาน พยานก็ยังไม่มี อยากเจอคนรักสักทีจะได้ปิดคดีหัวใจ คดีหนักหนาเจ็บมายังช่วยเขาได้ แต่คดีหัวใจ เกือบถึงเส้นชัยยังแพ้ เลยมีแค่ความเหงา เป็นเงาคอยอยู่แค่แค่ โจทย์มันยากแท้แค่ต่างไม่ได้สักที ว่าความหลายปี คดีเล็กใหญ่ไม่กลัวแต่กลับต้องมาปวดหัวขาดคนสนใจใยดี ขาดทางหลักฐาน พยานก็ยังไม่มี อยากเจอคนรักสักทีจะได้ปิดคดีหัวใจ
มิติใหม่ของตลาดนัดในบรรยากาศสวนสาธารณะด้วยสินค้าที่หลากหลายผู้คนที่มากมายตลาดนัดการกีฬาหน้าการกีฬาหัวหมากมีของดีราคาถูกจากผู้ผลิตโดยตรงทั้งของกินของใช้มากมายเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปผู้ค้าท่านใดสนใจจองพื้นที่จำหน่ายสินค้าติดต่อคุณสำเริงศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า หนึ่ง สอง สอง หก หก
อีกหนึ่งความสามารถของผู้ชายคนนี้น้าหลวงราเชนกิ่งทองกับอัลบั้มรักสุดใจเพลงดีมีความหมายหลากหลายอารมณ์รักสุดใจ
น้ำยกเล็บ แทบพาหูเจ็บใจจริงเวอ
รู้หน้าไม่รู้ใจ
รู้นะแต่ว่าไม่รู้ใจไม่รู้อะไร
กลอนหมีคอม
ผมชาวสุราษฎร์อยู่ลาดพลูพรีพอพวกคอมมีแล้ว
กูติบ้า
กูตีบาดีกูตีบาดี กูกู
วางแผงแล้ววันนี้ติดต่อ ศูนย์ แปด หก สาม หก สอง เจ็ด แปด เจ็ด สาม สร้างสรรค์โดย The Store Inter
ไก่อยู่ทั้งครอก เพชรพระเครื่องศูนย์รวมพระเครื่องเมืองใต้และศูนย์รวมพระใหม่พร้อมเครื่องรางของขลังทั่วประเทศเพชรพระเครื่องเปิดบริการแล้วที่สาขาหนึ่งศูนย์พระเครื่องเดอะมอลล์บางกะปิชั้นสามสาขาสองศูนย์พระเครื่องโลตัสบางกะปิชั้นจีสนใจโทรศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด หก แปด สาม แปด สามและศูนย์ แปด สาม เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หก แปด สาม
สยามมีเดียอินเตอร์กรุ๊ปภูมิใจเสนอสองนักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งแห่งเมืองใต้หนุ่มลูกทุ่งสันอนุสรณ์
สงสารเศร้าตายบอกนี่ความอายไปโยเมือง
พร้อมกับนักร้องสาวดาวรุ่งรุ่งนัชชา
จากปิ่นทินตายลบหนี้ความอายมาโยเมืองหลวง
รักก็ได้เลิกก็ได้
รักถึงห่วงทำไมเป็นลวงข้อเลิกดีว่า
พร้อมเพลงคู่ชวนน้องแลแลน
แดดร่มลมหนาว
ติดต่อขอแสดง ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หนึ่ง หก หก สอง เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เจ็ด หก หก เก้า แปด สี่
เธอคงมองไม่เห็น ฉันเป็นเพียงหยดน้ำค้าง สู้กับฝน บนฟ้ากว้างสิ้นทุกอย่างอย่างไรจุดหมาย ขอกลั่นตัวเองสู่ความหนาวครั้งชั่วคราวก็จะจางหาย รู้ตัวดีสู้เขาไม่ได้บนฟ้าไกล ปีนป่ายไม่ถึง ที่บนท้องฟ้ามีสายฝนหนักสุดทางรักเกินจะทานไหว น้ำค้างเพียงหยด คงไม่สู้ใครหมดความหมายไปเปรียบกับฝน คอยเตือนตัวเองในยามเหงาใจเมื่อคราวจะฝ่ากลางฝน เจ็บมากี่ครั้ง ยังต้องทนโดยเหตุผลใดก็ไม่รู้ แล้วถึงวันที่เธอเฝ้ารอเพียงขอให้ฉันจางหาย หยดน้ำตา ในคืนฝันร้ายยังย้ำใจเจ้าหยดน้ำค้าง เจียมตัวเองอย่าเพ้อฝัน เรามันเพียงหยดน้ำคิดเปรียบฝน บนฟ้ากว้างหลีกทางฉันคงไม่อาจสู้ฝน ที่บนท้องฟ้ามีสายฝนหนักสุดทางรักเกินจะทานไหว น้ำค้างเพียงหยด คงไม่สู้ใครหมดความหมายไปเปรียบกับฝน คอยเตือนตัวเองในยามเหงาใจเมื่อคราวจะฝ่ากลางฝน เจ็บมากี่ครั้ง ยังต้องทนโดยเหตุผลใดก็ไม่รู้ เฝ้าเตือนตัวเองทุกครั้ง เสียงฟ้าดังสั่งฝนมา น้ำค้างเพียงหยดมันไร้ค่าไร้ราคาเพียงข้างถนน ใกล้เธอเพียงทางเท้าครั้งชั่วคราวก่อนฟ้าจะสาง ขอส่งเธอให้สุดฟ้ากว้างหลีกทางฉันคงไม่เปรียบเทียบฝน เตือนตัวเองทุกครั้ง เสียงฟ้าดังสั่งฝนมา น้ำค้างเพียงหยด มันไร้ค่าไร้ราคาตามถนน ใกล้เธอเพียงทางเท้าครั้งชั่วคราวก่อนฟ้าจะฟาง ขอส่งเธอให้สุดฟ้ากว้างหลีกทางเพราะฉันไม่เปรียบเทียบฝน
ครับพี่น้องครับกลับเข้ามาสู่รายการเดอะสตอร์คอเพลงกับวันแห่งกฎหมายชาวบ้านโดยทนายชาวใต้กับทนายยงยุทธบุญทองแก้วเป็นเบรกสุดท้ายนะครับพี่น้องครับเอ่อเราทิ้งท้ายกันไว้ในเบรกก่อนหน้านี้ว่าบทลงโทษ นะครับของผู้ที่ครอบครองงาช้างที่ไม่ได้ไปแจ้ง เอาไว้นะครับหรือว่ามีหลังจากวันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบสองมกราคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ผ่านมานะครับ มีความผิด ตั้งแต่ขั้นต่ำสุดถึงสูงสุด
ครับเราแบ่งเป็น สองช่วงนะครับ
ครับครับ
คือถ้ามีมาก่อนวันที่ยี่สิบสองมกรา
ครับ
ถึงก่อนที่พระราชบัญญัตินี้มีผลบังคับใช้
ครับ
ถ้ามีก่อนยี่สิบสองมกรานี้ต้องแจ้งภายในยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยแปด
เมษายน ครับ
แต่ถ้ามีหลังจากยี่สิบสองมกราคมปีห้าแปด
ครับ
ต้องแจ้งภายในสามสิบวัน นับแต่วันที่ได้มา
ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาจารย์นะครับ
ครับ คือหลังจากหยิบซ่องหยิบเอ็ดเมษาไปแล้วก็ไม่พลื้อมีได้
ไม่ไม่ไม่
มีได้เหมือนกันแต่ว่าต้องแจ้งภายในสามสิบวัน
ครับ ไม่จ่ายไม่จ่ายคือต้องต้องต้องนับวันที่กฎหมายบังคับ
ครับครับ
กฎหมายมีมีผลบังคับใช้คือพระราชบัญญัติอาจารย์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อ๋อ ครับ ครับครับ
กันถ้าได้มาลั่งยี่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
ต้องแจ้งภายในสามสิบวัน
ครับ
นับจะได้มา
ครับครับ
แต่ถ้าได้มาก่อนยี่สิบสองมกราคมปีห้าแปด
ครับ ครับ
ต้องแจ้งภายในยี่สิบเอ็ดเมษายนห้าแปด
อ๋อครับผมครับผม
นะครับ ซึ่งนี่สำหรับโทษมีสองประเภท
ครับ
โทษสำหรับที่คนที่มีผลิตภัณฑ์หน้าช้าง
ครับ
ที่ทำโดยหาช้างไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นแก้วแว่นเดินทอง
ครับ ครับ
มีไว้เป็นประดับ
ครับ
แล้วไม่เกิน เกิน
ครับครับ
เกินครึ่งกิโล
ครับครับ
และไม่ไปแจ้ง จะมีโทษปรับไม่เกินสามล้านบาท
โอ้
นะครับส่วนข้อที่ปรับจะได้เป็นเป็นเหรียญของเขา
คือคือสูง
แต่โทษปรับไม่เกินสามล้านบาท
สูงสุดสามล้าน
อ่าสูงสุดไม่เกินสามล้าน
ครับ
อันแต่สำหรับผู้ที่มีหาช้างมีผลิตภัณฑ์หาช้าง
ครับ
ที่เกิน ครึ่งกิโลกรัม เลยไม่ไปแจ้ง
ครับ
นะครับ
ถ้ามีผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากงาช้างเกินครึ่งกิโลไม่ไปแจ้ง
นะครับ
มีความผิดสูงสุดสามล้าน
กับโทษจำคุกโทษปรับไม่เกินสามล้าน
คือปรับ ครับจำคุก
อ่าโทษจำคุกยังไม่มีนะครับโทษจำคุก
อ๋อแต่ปรับอย่างเดียว
อ่าสำหรับแต่มีผลิตภัณฑ์ไว้ในครอบครอง
ครับ
แต่เป็นหน้าช้าง
ครับ
มีโทษปรับอย่างเดียวแต่จะมีโทษจำคุกก็ต่อเมื่อ
ครับ
ผู้ที่มีผลิตผลิตภัณฑ์หน้าช้าง
ครับ
ไว้เพื่อการค้าเพื่อการขายเพื่อการจำหน่าย
ค่ะอ๋ออ๋อ ครับครับ
นะครับถ้ามีอาจารย์เพื่อการค้า
ก็เป็น มา
มีวัตถุประสงค์เพื่อการค้า
ครับ
และไม่ไปแจ้ง
ครับ
ไอ้นั้นจะมีโทษจำคุกด้วย
ครับครับ
โทษจำคุกไม่เกินสามปี
ครับปรับ
ปรับไม่เกินหกล้าน
โอ้ปรับเท่าตัวหนึ่งเลย
นะครับ กับไอ้นั้นคือ
ปรับไม่เกินหกล้าน
สำหรับที่มีผลิตภัณฑ์อาช้างไหว้เพื่อเพื่อการค้า
เพื่อค่าย อ่าเพื่อการค้า
เพื่อการค้า
แต่ถ้าเพื่อครอบครองอย่างเดียวเนี่ย
ถ้าเพื่อกับกล้อง
ยังไม่มีโทษปรับยังไม่มีโทษจำแต่มีแต่โทษปรับไม่เกินสามล้าน
กับ โทษปรับ กับน้ำหนักไม่เกิน
ครึ่งกิโล
ครับ
ครับถ้าถ้าเกินครึ่งโลถือว่าเป็นผู้ค้า
คือ ไม่ไม่ใช่ มีน้ำมีผลิตภัณฑ์แต่ไม่จ่ายวัตถุประสงค์เพื่อการค้า
ครับครับ
มีไว้เพื่อเป็นเครื่องประดับ
ครับครับ
เกินครึ่งกิโล
ครับ
และไม่ไปแจ้ง
ครับ
มีโทษปรับไม่เกินสามล้าน
ครับ
แต่ถ้ามีผลิตภัณฑ์อาจารย์เพื่อการค้า
ครับ ครับครับ
และไม่ไปแจ้ง
ครับ
มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกล้าน
ครับ ครับ
นะครับ
ครับพี่น้องครับและนี่คือเรื่องของ กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องงาช้างเป็นพระบัญญัติที่เพิ่งออกมานะครับประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับพี่น้องครับและวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทนายยงยุทธบุญทองแก้วนะครับที่มาร่วมรายการและที่สำคัญขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับวันนี้ให้เอื้อเฟื้อสถานที่โดยร้านกาแฟ Coffee Today ในเฟส ตรงเฟสซิปคลองจันนะครับเฟสคลองจันตรงหัวเฟสซิปใครที่มา กรุงเทพนะครับมาในเฟสคลองจันทร์ก็มากันได้เลยที่ร้าน Coffee Today ยงเฟสทริปนะครับพี่น้องครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทนายยงยุทธนะครับที่มาร่วมรายการกันนะครับมาให้ความรู้ข้อกฎหมายดีๆกับพวกเราชาว
ครับครับ
ตาชาวเดอะสตอร์คอเพลงกับจานส้ม ไอ พี เอ็ม นะครับพบกันทุกวันครับผมสี่โมงเย็นจนถึงห้าโมงเย็นและ rerun เที่ยงคืนจนถึงตีหนึ่งที่จานส้ม ไอ พี เอ็ม ช่องที่เจ็ดสิบสี่ช่องโชว์ใต้และเคเบิลทีวีทั่วประเทศนะครับวันนี้ต้องกราบลาก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คือเดอะสตอว่าของแท้แน่นอนคือเดอะสตอ